ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ เราอยู่ที่โรงแรม The Inside House นี่สำหรับคนที่อยากทำงาน อยากได้มุมสงบสงบ หรือแม้กระทั่งอยากอ่านหนังสืออะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะขึ้นไปฝั่งนี้ได้ แปลกไหมทุกคน ปกติโรงแรมที่อื่นจะไม่มีห้องสวดมนต์ แต่ที่เนี่ยมีห้องสวดมนต์ อันนี้ก็คือพูลรวมทุกคนเห็นไหม เราพาไปดูห้องเราดีกว่าว่าวันนี้เราจองเป็นห้องอะไรไว้ ไปเลย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีเซตนี้วางให้เรา นี่เขาก็จะมีมาให้ อันดับแรกก็คือเป็นดอกไม้ ดอกไม้ welcome อ่ะ จุดไฮไลท์ของงานนี้ค่ะสระว่ายน้ำ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง Mela Rosa อีกแล้ว วันนี้เราขึ้นมาสูงสุดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ เราอยู่ที่โรงแรม The Inside House นี่ เป็นข้างหน้าเป็นเหมือนโรงแรมขนาดเล็กนะ แต่จริงๆ ข้างในไม่เล็กเลย จะกว้างขนาดไหนแล้วจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม ตามไปดูเลยค่ะ นี่พอเข้ามาภายในนะ คือข้างนอกอะดูเล็กเนาะ นี่ตากล้องแผ่นไปซ้ายฝั่งนู้นเห็นไหม นางกว้างนะไม่ได้แบบเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอหลังจากที่เราเข้ามาเสร็จแล้วเราจะเห็น front ตามเข้ามาเลย นี่ ข้างในก็คือเป็นโทนสีขาวสวยมากก็คือมาถึงก็คือจะเป็น front เนาะพอมาถึงละเจ้าหน้าที่ front ก็จะมาขอรายละเอียดจากเราว่าเราเป็น booking จากที่ไหนมา แล้วก็ มีการ์ดเป็นการันตีในเรื่องของการประกันค่าห้องด้วยเนาะแล้วก็ณวันนี้เราได้กินน้ำเป็นตัว welcome drink เป็นน้ำตะไคร้ซึ่งอร่อยมาก มาเดี๋ยวเราพามาดูข้างในต่อ ตรงนี้เขาบอกว่าจะเป็นห้องอาหารทุกคน ห้องอาหารตรงนี้จะเปิดบริการ 7 โมงเช้าถึง 11 โมงนะ ก็คือใครที่จะมากินอาหารเช้านะคะ ควรมาตามเวลาที่เขากำหนดไว้เนาะ พอเราเดินมาสักพักหนึ่งเราจะเห็นบันไดสองฝั่งนี่เลย ฝั่งขวามือของเรานะ จะเป็นพูลรวมก็คือเป็นสระว่ายน้ำรวม เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดู แต่ก่อนอื่นเราพาขึ้นไปดูฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายสำหรับคนที่อยากทำงาน อยากได้มุมสงบสงบ หรือแม้กระทั่งอยาก อ่านหนังสืออะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะขึ้นไปฝั่งนี้ได้ แล้วก็ถัดไปอ่ะเขาบอกว่ามีห้องพระด้วยนะสำหรับใครอยากสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะแปลกไหมทุกคน ปกติโรงแรมที่อื่นอ่ะจะไม่มีห้องสวดมนต์ แต่ที่เนี่ยมีห้องสวดมนต์ เนื่องจากว่าที่เนี่ยคือเขาสร้างด้วยแบบเหมือน รากพระพุทธศาสนา คือเขาสัญลักษณ์ของเขาจะมีเป็นดอกบัวกับใบโพธิ์เขาอยากให้ง่าย ๆ ว่าแบบสวยจากข้างในสู่ภายนอกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาดูหรูหราไฮโซอยู่นะ นี่เขาบอกเลยว่า Meet Full Walking 8 PM อ่ะ 18 PM จนถึง 19 PM เงียบจริง ถอดรองเท้าด้วยนะโคโค่นี่ Please take off your shoe นี่ไงที่เราบอกว่าเขามาแบบจากรากพระพุทธศาสนาเห็นไหมจะมีรูปปั้นเดินจงกรมด้วยทุกคนนี่เขามีเขียนเลยนะยกส้น ยก นี่ ย่าง แล้วเอาไปอะไรอะ ลง ถูกแล้วสุดท้ายก็คือกด เนี่ยทุกคนคือแบบห้องนี้สำหรับ คนที่ต้องการความสงบจริงๆแล้วเขาก็จะมีประติมากรรมตรงฝาผนังตรงนี้ด้วยเดี๋ยวต่อไปเราไปดูห้องพระกันดีกว่า โหเมื่อกี้เข้าไปในห้องไม่กล้าส่งเสียงดังเลยอ่ะมันเงียบมาก แล้วเขาก็มีเพลงเปิดคออย่างเงี้ยให้ตลอดเลยนะเราไปดูห้องพระกัน นี่ห้องต่อมาก็เป็นห้องพระเราไม่เข้าไปแล้วกันเนาะนี่ก็จะเป็นห้องพระก็กว้างประมาณหนึ่งนะทุกคนแล้วก็จะมีนั่นน่ะมีฟูกให้ด้วยสำหรับใครที่ เวลาเรานั่งสมาธิหรือทำจิตทำปฏิบัติอะไรเงี้ยเราควรที่จะนั่งฟูกก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเข่าจะด้านหรือว่าแบบมันจะเจ็บมันจะนั่งนานไม่ได้อะไรเงี้ย โอเคหลังจากที่เราดูมุมเงียบสงบไปเรียบร้อยแล้วเราไปดูมุมเซ็กซี่เซ็กซี่กันบ้างดีกว่าจ้ะปะ วันที่เรามาวันนี้เป็นวันธรรมดาเพราะฉะนั้นจะค่อนข้างเงียบแต่จริงๆแล้วตอนที่มาเช็คอินน่ะทุกคนคนเยอะอยู่นะคนมาก็พอประมาณไม่ได้ถึงกับเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนี่ชุดิง อันนี้ก็คือพูลรวมทุกคนเห็นไหมปกติแล้วที่ว่ายน้ำมันจะต้องมี shower เนาะเพราะฉะนั้น shower จะอยู่ห้องนู้นล้างตัวก่อนลงสระแล้วเขาก็จะมี ผ้าขนหนูไว้ให้ก็คือเอาวางไว้ให้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาใครที่จะมาว่ายน้ำก็คือเราสามารถมาว่ายน้ำแล้วก็ชุดคลุมมาด้วยแล้วก็มาใช้ผ้าบริการผ้าขนหนูที่นี่พอใช้เสร็จปุ๊บนี่ไงเขาก็จะมีที่ ให้เราเก็บที่ใช้แล้วแต่วันนี้ยังไม่มีคนใช้เลย โอเค ภาพรวมๆห้องจะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวยังไรเราพาไปดูห้องเราดีกว่าว่าวันนี้เราจองเป็นห้องอะไรไว้ไปเลย โอ้ยทำไมต้องเล่นใหญ่มาแล้วเหนื่อย Glass Pool Suite 401 แล้วก็นี่จ้ะ กุญแจนี่เขาก็จะมีความเป็นใบโพ เลขที่ห้องและกุญแจ ที่นี่ไม่มีคีย์การ์ดไม่มีอัตโนมัติอัตโนมือไขจ้ะ ปะ ชื่อดึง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  พอเข้ามาอันดับแรกที่เราจะเห็นก็คือสระว่ายน้ำอ๋อไม่ใช่ถ้าเรามองมาด้านซ้ายก่อนนะจ๊ะทุกคนเราจะเห็นพวงมาลัยเขาไม่ได้เอาให้เรามาลำอะไรนะไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่พวงมาลัยเป็นดอกไม้จริงนะทุกคนมันเป็นเหมือน ทำมาจากไม้อะแบบ เครื่อง คล้ายๆตะกร้าสานพวกหวายอะไรพวกเนี้ยเวลาเราไปที่อื่นแล้วเราไม่อยากให้ใครรบกวนอ่ะมันก็จะมีป้ายนะว่าไม่ต้องมารบกวนฉันจ้ะฉันจะนอนจ้ะที่นี่ไม่จ้ะเอกลักษณ์ความเป็นไทยนี่จ้ะฟ้อนออกไปเลยจ้ะ ฟ้อนออกไป แล้วก็ห้อยตรงนี้จ้ะ ห้อยแบบนี้นั่นหมายความว่าอย่ากวนฉันจ้ะอย่ากวนอย่ากวนแต่ถ้าเอาออกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเคาะห้องเราได้ เรามาแนะนำของกินกันก่อนพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีเซตนี้วางให้เรานี่เขาก็จะมีมาให้อันดับแรกก็คือเป็นดอกไม้ดอกไม้ welcome ดาวเรืองเธอดูสีลำพังดอกไม้เขายังแบบดูแบบ เป็นไทยเลยนี่อะต่อมาผลไม้ ก็จะมีกล้วยมีองุ่น ต่อมาก็คือขนมไทย เขาก็จะมีเซตขนมไทยอะมาให้เราทุกคนก็มันก็จะเป็น อันนี้ลูกรู้อันนี้ลูกชุบของโปรดอันนี้ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธออันนี้บุ้น สองอันนี้ไม่รู้อะไรใครรู้บอกด้วยแล้วต่อไปเปิดผอบพบมโนราชิงชิง มันคืออะไรนะใช่แต่กล้องเก่งว่ะตอนขนมเปี๊ยะ ชอบความแบบว่าน้องมีถ้วยดู มีความเป็นผอบจริงจริงจริงเปิดชิง ต่อมา จุดไคลแม็กซ์คลาย แชมเปญ ดูไม่มีน้ำแข็งเนาะเขาบอกว่าถ้าจะกินก็บอกเขาเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำแข็งขึ้นมาเสิร์ฟให้ ก็จะได้แชมเปญมา1ขวดนะคะพร้อมกับแก้ว2แก้วแล้วด้วยสถานการณ์ช่วงโควิดแบบนี้นะคะ สิ่งที่เป็น complimentary อีกอย่างหนึ่งที่ทางโรงแรมให้เราแอลกอฮอล์จ้ะ นี่ เขาบอกว่าเป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเขาบอกว่า The Inside House ได้ทำความสะอาดพื้นผิวทุกจุดสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วแอลกอฮอล์นี้สำหรับมือหรือทำความสะอาดจุดสัมผัสภายในห้องพักเพิ่มเติมด้วยรักและห่วงใยเนอะเจ้า วางไว้ที่เดิม นี่แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมเขาก็จะมีความแบบ แกะสลักเด้อเมื่อกี้ทุกคนเราให้ดูอาหารว่างแล้วเราลืมให้ดู <laughs> แล้วที่น่ารักมากไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลย เธอเขาใช้ลายมือเขียน มันน่ารักมากจริงเขาเขียนว่าสวัสดีเจ้ายินดีต้อนรับสู่ The Inside House ครอบครัวของเรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ดูแลท่านในการเข้าพักครั้งนี้หมู่เฮาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะมีความสุขจากภายในสู่ภายนอก มีความสุขทั้งนี้หากท่านต้องการความช่วยเหลือใดๆหมู่เฮาพร้อมจะบริการด้วยความยินดีและเต็มใจขอให้พักผ่อนในบ้านหลังนี้อย่างมีความสุขครอบครัว The Inside House โอเคเนาะเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นแขกแต่เขามองว่าเราเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งของเขาโอเคชอบ ประทับใจที่เนี่ยปกติเราไปโรงแรมที่อื่นอะเนาะเวลาที่เรากินอะก็จะได้แค่น้ำเปล่าถูกต้องไหมที่นี่ไม่จ้ะมาดู กินได้ทุกอย่างอยากกินอะไรกิน นี่ มีขนม ให้นะคะแล้วก็มีตัวนี่เขาพวก Coffee Mate แล้วก็มีน้ำตู้เย็นอยู่ข้างใน นี่สไปซ์ช้างสิง น้ำเปล่ากินได้หมดในนี้ เลิศ แล้วต่อไปนะจ๊ะเราจะพาไปพบกับห้องน้ำค่ะทุกคนเข้ามาเลย เราก็ต้อง tie-in แบบนี้ป่ะ ดูสวย ห้องน้ำที่นี่กว้างใหญ่ไพศาลมากประหนึ่งว่าห้องนอนเขาก็จะมีผ้าขนหนูให้ นี่ก็คือผ้าขนหนูเขาก็แยกสีให้นะ อันนี้คือใช้ในห้อง ส่วนอันนี้ใช้ในสระว่ายน้ำแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำปกติ อันนี้เป็นห้องน้ำเอ้ยไม่ใช่ห้องอาบน้ำพูดผิด ต่อมาจะเป็นสระว่ายน้ำด้านนอก พร้อมกับอ่าง นี่ ตรงนั้นก็จะมีอ่างให้สำหรับใครอยากแช่น้ำเห็นไหม เห็นต้นไม้เอ้ยฮัลโหลอ๋อไม่ใช่อุ้ยน้ำร่วง มันเหมือนเนาะ แล้วเขาก็จะมีให้นะนี่ อ้าวอุตส่าห์ซื้อมาที่นี่มีบาร์โฟมให้ว่ะ <laughs> คือไปทุกที่มีอ่างแต่โรงแรมนั้นๆไม่เคยมีขายบาร์โฟมให้เราเลยหรือแม้กระทั่งให้ฟรีก็ไม่มี กลิ่นก็ไม่ได้หอมมากนะแต่ก็คือแบบกลิ่นสบู่นี่มันเป็นน้ำแบบนี้ตะกล้องเลย อ่ะ จุดไฮไลท์ของงานนี้ค่ะสระว่ายน้ำลึก1 เมตรนะทุกคนเขียนไว้ เพราะฉะนั้นเราไปดูข้างๆดีกว่าเมื่อกี้ถ้าใครได้สังเกตตอนที่เราเปิดห้องมาทุกคนจะเห็นว่า มันเป็นแบบกระจกใส่กว่านี้ไม่มีแล้วจ้ะนี่ไง คือเวลาเราถ่ายรูปเราก็จะได้รูปเก๋ๆเพราะว่าดูดิ มันเห็นอย่างข้างล่างเลยอะแล้วก็สว่างด้วยนะด้วยความที่เขาใช้เป็นเขาเรียกอะไรนะหินอ่อนสีขาวอะเขาไม่ใช้หินอ่อนสีดำเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ มันโดนแดดหรือขาเราไปมันก็จะดูขาวดูผ่องแล้วก็สามารถเปิดนี่ได้ด้วย โชริง นี่ก็จะมีน้องปลาพ่นน้ำออกมาเขาบอกว่าน้ำพุอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะเดี๋ยวเขาจะปิดเองอัตโนมัติช่วงประมาณเวลา 3 ทุ่มคือที่เนี่ยเวลาเราซื้อ ห้องมาเราก็จะต้องเป็นการ include อยู่แล้วเนาะที่เนี่ยถ้าคุณจะซื้อ floating breakfast เพิ่มอ่ะก็ได้นะก็จะมีเช้ากับบ่ายไม่ได้มีแบบแค่เช้าอย่างเดียวแล้วก็อาหารที่ได้อะทุกคนมันก็จะแบบเป็นแนวล้านนาล้านนาหน่อยสามารถขอเขาดูรูปได้ เซตหนึ่งก็จะประมาณ1,200ไม่เกิน 1,300มันคนพันอยู่ประมาณ 1,200 1,300ใครที่อยากกิน floating breakfast ก็สามารถที่จะ add ซื้อเพิ่มขึ้นมากินข้างบนนี้ได้เลยหรือแม้กระทั่งใครที่ไม่อยากจะไปกิน breakfast ตอนเช้ากับคนเยอะๆฉันอยากจะกินแบบกับแฟนแค่2คนหรือฉันอยากกินกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะบอกเขาก็ได้ว่าเราจะไม่ลงไปกินข้างล่างแต่เราจะเป็นการขอให้เขาอะค่ะเอาขึ้นมาเสิร์ฟข้างบน choice ให้เลือกเยอะมากจริงๆสำหรับการรีวิวห้องพักวันนี้นะจ๊ะก็ขอจบเพียงเท่านี้หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับการมาที่นี่นะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วเราจะไปที่ไหนต่อ อย่าลืมติดตามนะจ๊ะวันนี้บ๊ายบาย